กำลังใจนะคะ นอกจากจะให้เป็นเงินทุนทรัพย์แล้วนะคะ ยังให้กำลังใจนะคะในการดำเนินชีวิตต่อค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนะคะ ในการให้คำปรึกษาแนะนำต่างๆ คอยดูแลเอาใจใส่อยู่เสมอมาค่ะ บางเรื่องนะคะก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของหนูในอนาคตได้ค่ะ ที่ผ่านมานะคะตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ หนูก็ได้เข้าร่วมกิจกรรมอาสาต่างๆ ในการปรับปรุงในด้านของภูมิทัศน์โรงเรียน หรือว่าการบริการวิชาการต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าหลังจบการศึกษาแล้วนะคะ ถ้าหากว่าหนูมีทุนทรัพย์หนูก็จะขอนำเงินในส่วนนี้ไปช่วยเหลือโรงเรียนในด้านการสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนค่ะ หรือว่าอาจจะระดมทุนต่างๆจาก เพื่อนจากคนรู้จักหรือว่าจาก ผู้ปกครองในชุมชนนะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีเงินทุนในส่วนนั้นก็หนูก็จะขอปฏิบัติหน้าที่ครูที่ดี ช่วยเหลือส่งเสริมนักเรียนเวลามีปัญหา แล้วก็ให้คำปรึกษาแนะนำเขาให้เขาสามารถผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ค่ะ